ยายสำอาง เลิศถวิล วณิพกเพลงขอทานคนสุดท้ายนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้แอ๊ดคาราบาว แต่ง2บทเพลงเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวตำนานเพลงเพื่อชีวิต เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2525 ถึง 2527 นับเป็นเพลงดังในอดีตที่ฟังติดหูจนร้องกันได้ทั้งบ้านทั้งเมือง นั่นคือเพลงวณิพกและยายสำอาง ยายสำอางเลิศถวิลเป็นชาวตำบลบางช้าง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามพ่อเป็นคนจีน เมื่อแรกคลอดออกมาเป็นลูกสาว ด้วยธรรมเนียมจีนที่ต้องการลูกชายจึงไม่เป็นที่ชอบใจของผู้เป็นพ่อ ประกอบกับแรกเกิดมาไม่ค่อยแข็งแรงนัก พ่อและแม่จึงนำไปวางทิ้งไว้ที่ศาลาวัดบางน้อย เดชบุญที่มีวณิพกสองคนผัวเมียผ่านมาพบเข้า จึงนำไปเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม พ่อแม่บุญธรรมนั้นเป็นวณิพกยากจน แต่ไม่จนน้ำใจได้พาเด็กน้อยออกร่อนเร่พเนจร ร้องเพลงขอทานเรื่อยไปแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่ออายุได้4 ขวบเด็กน้อยก็ตาบอดสนิทลงทั้งสองข้าง เนื่องจากตาเป็นเกล็ดกระดี่ และมีอาการเจ็บตาเรื่อยมาโดยไม่ได้หาหมอรักษา จนกระทั่งตาบอดสนิทมองไม่เห็นในที่สุด เพลงขอทาน ที่ได้ยินได้ฟังมาแต่เล็กแต่น้อยถูกซึมซับหลอมจนเป็นจิตวิญญาณของศิลปินโดยแท้จริง ยายสำอางจึงสามารถขับร้องเพลงขอทานเป็นสัมมาชีพได้อย่างเชี่ยวชาญ ถึงแม้จะไม่เคยได้รับการศึกษาระดับสูง แต่ปริญญาชีวิตนั้นมีไม่แพ้ใคร เราลองนึกภาพตาม ในสมัยก่อนยังไม่มีช่องทางโซเชียล โทรทัศน์และวิทยุยังเป็นของที่ไม่ใช่ทุกบ้าน จะซื้อหามาได้โดยง่ายโรงหนังโรงละครยิ่ง แล้วใหญ่ไม่ต้องพูดถึงนานทีปีหน จึงจะมีงานบุญจัดมหรสพมาให้ความบันเทิงกันสักครั้ง จึงเกิดวณิพกเที่ยวร่อนเร่เนจรไปทุกถิ่นที่ ขับกล่อมเพลงแก่ชาวบ้านให้ได้รื่นเริงใจ แลกเงินแลกอาหารเพื่อประทังยังชีพ วณิพกเพลงขอทาน นั้นจะแตกต่างจากเพลงลูกทุ่งหรือลูกกรุง ที่วณิพกทั่วไปนำมาร้องกัน นับว่าเพลงขอทานเป็นศิลปะเพลงพื้นบ้าน ซึ่งมีมาแต่ครั้งโบราณเลยทีเดียว เพลงขอทานหมายถึง เพลงพื้นบ้านภาคกลางชนิดหนึ่ง อย่างเพลงลำตัดเพลงฉ่อยเพลงเรือ แต่มีท่วงทำนองเป็นของตนเองมักขับร้องเล่าเรื่องราวเป็นตอนๆ ในนิทานชาดกนิทานพื้นบ้าน หรือวรรณคดีไทยความยาวแล้วแต่เรื่องที่จะร้อง เช่นพระรถเมรีขุนช้างขุนแผนจันทโคลบและอื่นๆ โดยผู้ร้องหรือลูกคู่จะตีกรับหม่งโทน ฉิ่ง หรือฉาบเพื่อประกอบการเข้าจังหวะตามแต่ถนัด บางครั้งก็มีลูกคู่ร้องรับกันหลายคนด้วย แม้จะผ่านความทุกข์ยากลำเค็ญแค่ไหนในสายตาของคนทั่วไป แต่นั่นไม่ใช่ตัวชี้วัดดัชนีความสุขของยายสำอาง แกไม่ค่อยวิตกทุกข์ร้อนต่อชะตาชีวิตที่พลิกผัน ทั้งยังเป็นคนอารมณ์ดีร่ำรวยอารมณ์ขัน ตลกสนุกสนานเข้ากับคนง่ายคำพูดจาฉะฉานคล่องแคล่ว และมีไหวพริบปฏิภาณว่องไว แม้จะไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือก็ตาม จึงไม่แปลกใจที่ยายสำอางจะมีลูกเล่นแพรวๆขณะยังเป็นวณิพกพเนจรขับร้องเพลงขอทานเลี้ยงชีพ ด้วยความสามารถและเสียงก้องกังวานอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อถึงเนื้อเรื่องตอนสนุกสนานก็ร้องล้อไปกับเสียงโทนและฉิ่งได้อย่างครึกครื้น และเมื่อถึงคราวต้องเศร้าก็ขับกล่อมได้โศกสลด ชนิดสะกดจิตกระชากใจคนดูเลยทีเดียว ถ้าเป็นสมัยนี้คิดว่าน่าจะมีแฟนคลับติดตามเยอะแน่ๆ ยายสำอางเคยมีสามีมาก่อน2 คน แต่ตายจากกันไปเสียทั้งคู่จนมาอยู่กับสามีคนที่3อายุ 80 กว่าปี ชื่อว่าตาผาดบันทึกไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2527 คาดว่าเสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน ซึ่งถือว่าตาผาดเป็นคู่ทุกข์คู่ยากของยายสำอาง เป็นเสมือนดวงตาคอยมองทาง จูงไม้จูงมือเวลาไปไหนมาไหน โดยไม่เดือดร้อนนัก ยายสำอางเป็นวณิพกเพลงขอทานเที่ยวร่อนเร่พเนจรไปตามที่ต่างๆ หลายสิบปีจนกระทั่งประมาณปีพุทธศักราช 2525 แกได้มาขับร้องเพลงขอทานอยู่แถวหน้าบ้านของอาจารย์อภัยนาคคง ซึ่งเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่เพาะช่าง จนต่อมาเรื่องราวของยายสำอางรู้ถึง คุณอเนกนาวิกมูล จึงได้ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพและบทความเรื่อง ชีวิตวณิพกในหนังสืออยู่อย่างชาวสยาม จากนั้นแอ๊ดคาราบาว ได้นำเรื่องราวชีวิตไปแต่งบทเพลง วณิพก และยายสำอางจนโด่งดัง หลังจากนั้นยายสำอางก็ได้รับความช่วยเหลือ โดยได้พาไปโชว์การขับร้องเพลงขอทานที่ศูนย์สังคีตศิลป์ และออกรายการโทรทัศน์ต่างๆหลายช่อง ในสมัยนั้นทำให้คนทั่วไปได้รู้จักเพลงขอทาน มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งยายสำอางเคยถูกกรมประชาสงเคราะห์พาไปดูแลให้เป็นอยู่สุขสบาย การได้แต่นั่งนั่งนอนนอนไปวันๆทำให้แกรู้สึกอึดอัดใจเป็นที่สุด จึงขอออกมาใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายอยู่ที่ชุมชนข้างวัดบางแวก สุดซอยพาณิชยการธนบุรีจรัญสนิทวงศ์ 13 ถึงแม้ขณะนั้นยายสำอางจะเข้าสู่วัยชรา 70 กว่าปีไม่ได้หาเลี้ยงชีพ เป็นวณิพกเพลงขอทานแล้ว แต่ทว่าหญิงชราตาบอดสองข้างก็ไม่เคยงอมืองอเท้ายังคงสู้ชีวิตต่อไปด้วยการหาเลี้ยงชีพเหลาลำไม้ไผ่ให้เป็นไม้เสียบไก่ปิ้ง มีความชำนิชำนาญคล่องแคล่วชนิดคนตาดี เทียบฝีมือไม่ได้เลยก็แล้วกัน ยายสำอาง เลิศถวิลเสียชีวิตอย่างสงบ ในบ้านซอยจรัญสนิทวงศ์ 13 เมื่อปีพุทธศักราช 2539 ภาพยายสำอางถือมีดป่าตาลคู่ชีวิต ยังคงเป็นภาพที่จดจำติดตรึงใจแก่ผู้พบเห็น ความกระฉับกระเฉงและมีชีวิตชีวาตลอดชีวิตที่สร้างความสุขแก่คนทั่วไป แสดงถึงความเข้มแข็งของจิตใจที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคความยากลำบากใดๆ ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ โดยไม่เบียดเบียนสร้างความเดือดร้อนทุกข์ใจแก่ผู้อื่น มีดวงตาก็ไร้ความหมาย หากดวงใจมืดบอด ด้วยจิตคารวะครูเพลงขอทานพื้นบ้าน ยายสำอาง เลิศถวิล วณิพกเพลงขอทานคนสุดท้าย ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณ ลัคนา โภชนา ขอให้วันนี้และทุกๆวันเป็นวันดีๆนะครับ